พิมพ์ชนกพุกสุข สัมภาษณ์อาจารย์ด็อกเตอร์ชื่อเพราะมากเลยคัตยากรสศิธรามาศว้าว เกี่ยวกับพรรค เอ เอฟ ดี ในเยอรมัน ซึ่งเป็นพรรคโปรดของอีลอน มัสก์นะฮะ <laughs> พรรคของอลิส วิเดลพรรคของอีลอน มัสก์พรรคของฝ่ายขวาที่ เจ ดี แวนซ์นิยมชมชอบ ดรคัตยากรสศิธรามาศภาควิชาประวัติศาสตร์คณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะคุยเรื่อง เอ เอฟ ดี นี่แหละ โดยที่บทสัมภาษณ์นี้เกี่ยวกับพรรค เอ เอฟ ดี ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เป็นบทสัมภาษณ์ผมไม่ได้จะอ่าน แต่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมไปอ่านนะฮะ เพราะว่านี่เป็นงานของ วันโอวัน เขาไปสัมภาษณ์มาเกี่ยวกับการเติบโตของพรรคฝ่ายขวา จริง ๆ แล้วอาจารย์ท่านนี้อาจารย์คัตยากรเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะแต่ว่าอาจารย์คัตยากรเนี่ยเป็นอาจารย์ซึ่งผมจัดอยู่ใน category ของคนซึ่งยังไม่ได้ดังในระดับ mass คราวนี้ปัญหาของการที่มีอาจารย์เก่งๆ ซึ่งยังไม่ได้ดังในระดับ mass เนี่ยอย่างเช่นอาจารย์คัตยากรเนี่ยคือคำว่าดังไม่ได้ดังในระดับ mass คือคือดังในหมู่นักวิชาการกันเอง แต่ว่าประชาชนทั่วไปยังไม่รู้จักอ่ะมันเป็นปัญหาสำหรับประชาชนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมดีใจที่วันโอวันเนี่ยไปสัมภาษณ์อาจารย์ ซึ่งมีความรู้แต่ว่ายังไม่ได้ดังระดับ mass จริงๆ แล้วการดังระดับ mass อ่ะมันจำเป็น เพราะว่ามันทำให้สื่อสำนักต่างๆ รู้จัก แล้วก็จะได้โทรศัพท์ไปหาจะได้สัมภาษณ์ สิ่งที่เป็นอุปสรรคมากที่สุดในการผลิตรายการตั้งแต่สมัยผมทำงานเบื้องหลังตอนที่อยู่ที่ Newsline ก็คือว่ามีอาจารย์ซึ่งเก่งเยอะมากเลยแต่ว่าเอาง่ายๆคือสื่อเราไม่รู้จักอะเราเข้าไม่ถึงเราไม่มีเบอร์ เราไม่รู้จะติดต่อไปอย่างไรอะไรเงี้ยมีอาจารย์เก่งๆ แบบนี้เยอะนะฮะที่ไม่ได้ดังระดับ mass ที่เชี่ยวชาญทุกเรื่องแล้ว ตอนแรกอะตอนที่ทำ Voice เนี่ยมันเป็นหนึ่งในภารกิจที่เราอยากทำคือเราอยากที่จะดึงนักวิชาการที่ยังไม่ได้ดังระดับ mass เนี่ยมาดังในระดับ mass เพราะว่าพอนักวิชาการมาดังในระดับ mass เนี่ยหรือแม้กระทั่งคอลัมนิสต์อะไรเงี้ยมันทำให้พลเมืองได้องค์ความรู้สูงขึ้น เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ในทุกวันก็คือว่ามีนักวิชาการซึ่ง low profile ซึ่งทำงานวิจัยเต็มบ้านเต็มเมืองเลยในมหาวิทยาลัยทั้งประเทศเนี่ยทุกประเทศด้วย แต่ว่าที่ยอมออกทีวีอ่ะและที่สื่อมีเบอร์มีอยู่นิดเดียว คราวนี้ผมต้องแสดงความชื่นชมนิดนึงว่า วันโอวัน World เล่นบทบาทในการดึงนักวิชาการที่ยังไม่ได้มีชื่อเสียงเนี่ยให้มามีชื่อเสียงให้สื่อได้รู้จักเนี่ย วันโอวัน World เล่นบทบาทนี้ได้ดี อีกสถานีหนึ่งซึ่งเล่นบทบาทนี้ได้ดีคือไทย พี บี เอส ไทย พี บี เอส เล่นบทบาทนี้ได้ดี โมเดลของ Voice เนี่ยตอนแรกเนี่ยคือจะเอานักวิชาการเนี่ยมาจัดรายการเลย ซึ่งเราก็ทำได้สำเร็จกับหลายท่านนะฮะเอาวิชาการนักวิชาการเอาคอลัมนิสต์เนี่ยมาจัดรายการ เพราะว่านักวิชาการและคอลัมนิสต์ก็เขาก็มีสีพอมีแสงพอที่จะจัดรายการเป็นดาวฤกษ์ได้ แต่ว่าถ้าถ้าสื่อใหญ่ๆเนี่ยไม่สามารถทำแบบนั้นได้คือเอานักวิชาการมาจัดรายการประจำเลยอ่ะเพราะว่านักวิชาการเขาก็มีงานประจำใช่ไหมอีกโมเดลซึ่งทำได้ก็คือว่าคุณต้องแนะนำให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยลุงป้าน้าอาชาวบ้านต่างๆต่างจังหวัดที่นั่งดูทีวีเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักด็อกเตอร์เก่งๆในทุกมหาลัยอ่ะแล้วนิดนึงด็อกเตอร์เก่งๆในแต่ละมหาลัยที่ผมรู้จักหลายคนเนี่ยก็มีนะฮะซึ่งไม่ชอบออกทีวีไม่ชอบคุยกับสื่อ ซึ่งถ้าคุณเป็นแบบนั้นเนี่ยอย่าเป็น อย่าเป็นเพราะว่ามันทำให้องค์ความรู้ที่คุณมีอยู่ในฐานะอาจารย์เนี่ยมันกระจุกตัวอยู่ในหมู่เฉพาะนักศึกษา ซึ่งมีโอกาสเรียนในมหาวิทยาลัยในห้องเรียนของคุณ ซึ่งมันไม่พอคุณอุตส่าห์เป็นด็อกเตอร์แล้วเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยคุณต้องเปิดตัวต่อสื่อสารมวลชน แล้วก็ถ่ายองค์ความรู้ที่คุณมีอยู่ ให้สาธารณชนโดยทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่เขาไม่มีโอกาสไปเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำนี่เป็นหน้าที่ของนักวิชาการด้วย ในการให้องค์ความรู้กับประชาชนผ่านสื่อ เพราะฉะนั้นอย่าเล่นตัวมากเวลาสื่อโทรไปนักวิชาการเยอะมากอะเล่นตัวที่ที่ยอมมาโผล่บนหน้าจอทีวีคือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีอีกเพียบ งั้นก็วันโอวันเนี่ยนี่ก็เป็นท่านหนึ่งนะฮะที่ที่เริ่มให้คุยเนี่ยกับวันโอวันแล้วหลายท่านก็ไม่ได้ชอบคุยกับสื่อนะฮะแต่วันโอวันเขาเป็นวิชาวิชาการหน่อยไงพอไปคุยนักวิชาการก็เหมือนกับว่าคุยกับนักวิชาการกันเองนะอ่ะงานเขียนอันนี้แนะนำนะครับอีกครั้งนะฮะ self-induced vanity ประมาณนั้นนะฮะ มันเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เป็นความรับผิดชอบต่อประชาชนที่ไม่มีโอกาสเรียนในระดับมหาวิทยาลัย หรือเรียนจบมาแล้วแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าไปในห้องเรียน เพราะว่าคืออันนี้ความแตกต่างของเมืองนอกเมืองไทย ผมอยู่ในสหรัฐเนี่ยนักวิชาการชั้นนำเนี่ยหลายคนไม่ออกสื่อ เพราะว่าสื่อหลอกใช้นักวิชาการเพื่อ soundbite สื่อในสหรัฐเนี่ยนักข่าว exploit นักวิชาการมาก แล้วเวลาเวลาออกอะไรเงี้ยให้เอา soundbite แบบนาทีเดียว แล้วตัวนักวิชาการเขาเสียหาย ตอนผมเรียนปริญญาโทที่จอห์นฮอปกินส์เนี่ยผมเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีของสงครามนะฮะและทฤษฎีในการปกครองโลก global theory and history uh, global war uh, global theory and war อะไรเนี่ย global theory and global and war อะไรเนี่ยคนซึ่งเป็นอาจารย์ซึ่งอยู่ประจำภาควิชาผมเนี่ยเป็นอาจารย์ซึ่งมีชื่อว่าชาร์ลส์โดแรนชาร์ลส์โดแรนเนี่ยเขาสอนผม แล้วก็เป็นอาจารย์ซึ่งในคณะเนี่ยนักศึกษาไม่ได้นิยมมาก แต่ผมนิยมเขาเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นคนซึ่งบอกผมโดยตรงเลยว่าสื่อเนี่ยมันแย่ และแกเคยต้องออกรายการทีวีในแบบที่นั่งเถียงกับอาจารย์คนอื่นอะสื่อชอบเอาอาจารย์ไปเถียงกับอาจารย์ แล้วก็ให้แต่ละคนพูดคนละสองนาที คราวนี้ถ้าเกิดคุณเอาคนซึ่งมีความรู้ระดับแบบที่เป็นด็อกเตอร์เขียนหนังสือได้ไปคุยในเวลานาทีถึง สอง นาทีให้เถียงกับอีกคนนึงอะไรเงี้ยในที่สุดคุณจะได้เนื้อหาซึ่งคือขยะฉะนั้นสื่อสารมวลชนกระแสหลักในสหรัฐที่ทำเช่นนั้นน่ะเยอะมาก ก็เอาอาจารย์ไปนั่งชนกับอาจารย์อีกคนนึง แล้วก็เอา soundbite คนละนาทีครึ่งอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ cut จบ หรือไม่บางทีสัมภาษณ์ไป ยี่สิบ นาทีตัดเหลือ สาม นาที คือโชคดีสื่อไทยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ความที่สื่อในสหรัฐเป็นอย่างนั้นเยอะนักวิชาการจำนวนมากเนี่ยปฏิเสธที่ให้สัมภาษณ์สื่อเลย ยกเว้นประเป็นเป็นประเภทหิวแสงอะไรเงี้ยหิวแสงหรือหิวหรือหิวเงินนั้นก็มีนักวิชาการสายหิวแสงหิวเงินในสหรัฐเนี่ยที่ยอมไปออกทุกรายการ เพราะว่าสื่อในอเมริกา exploit แต่สื่อไทยไม่ได้ exploit สื่อไทยเนี่ย exploit บางกลุ่ม แต่ไม่ได้ exploit นักวิชาการ ผมเลยกล้าชวนให้นักวิชาการที่ยังไม่ดังเนี่ยรับสายสื่อแล้วก็ออกรายการเยอะๆ เพราะว่าคุณทำให้ประชาชนทั้งประเทศมีองค์ความรู้สูงขึ้น